เราจะเล่นกันจนกว่าจะเจอพริกค่ะจนกว่าจะมีใครได้พริก
ไม่เอา
ขวดนม <laughs> เฌอแตมไม่ได้อันนี้ เดี๋ยวแม่จะชิมแล้วบอกให้ว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเฌอแตมว่ากินชมพู่สิ
พริกสิมันก็พริก
แวบล้างเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ล้างแม่ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้เฌอแตมจะทำอะไรคะเนี่ย
กินแต่ของสีแดงค่ะ
วันนี้นะคะเฌอแตมจะมาทำ challenge กินแต่ของสีแดง
ใช่ค่ะและมีพริกด้วยนะคะ
มีพริกทอดด้วยนะคะแดงแปรดอย่างนี้เลย
เฌอแตมอาจจะกิน
บนโต๊ะนี้ที่แม่เตรียมมามีแต่ของสีแดงที่เฌอแตมชอบและไม่ชอบก็เลยจะให้จับฉลากกินของสีแดงแล้วแต่ดวงว่าจะได้กินอะไรบนโต๊ะนี้อยากกินอันไหนที่สุด
ใช่ค่ะ
ลูกอมจุบจุบขวดนมสีแดงนะคะ
ฉันจะได้แบบ
อยากกินไหนน้อยสุด พริกทอดมาดูว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะมาส่วนของผลไม้กันก่อนนี่ค่ะฉันจะไม่อยากกินหรอสตรอเบอรี่เกาหลี ลูกโตๆฉ่ำๆแดงๆ
แดงกำลังยิ่งอยู่
แตงโมอุ้ยแตงโมก็น่ากินอ่ะ
ได้กลิ่นเลยใช่ไหมคะ
น่ากินมากแล้วก็มะม่วง
ชมพู่
เอ้าชมพู่แดงแปรดเลยแล้วก็น้ำแดงนะคะแล้วก็มีเยลลี่กัมมี่ต่างๆซึ่งเป็นสีแดงทั้งนั้นเลยเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าบนโต๊ะนี้นะคะมีทั้งหมดสิบสอง แม่ให้เฌอแตมกินห้าอัน อันแรกนะคะที่เฌอแตมต้องกินคือ ขอให้เป็นพริกขอให้เป็นพริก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 
ฮัลโหลคิตตี้เหรอ
ฮัลโหลคิตตี้โหง่ายๆจิบจิบมา
ฉันไม่ได้อยากกินเลย
เยลลี่ฮัลโหลคิตตี้นะคะเอาเป็นว่าของที่เฌอแตมจับไม่ได้เฌอแตมจะไม่ได้กินเลยถึงถ่ายวิดีโอเสร็จไปแล้วก็จะไม่ได้กินมันก็จะเป็นของแม่เท่านั้น
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อยากกินอันนี้
ก็เฌอแตมไม่ได้อ่ะฮัลโหลคิตตี้เป็นเยลลี่แบบนี้นะคะให้กินเฉพาะสีแดงนะในถุงมีสีส้มด้วยไม่ให้กินอ่ะ อร่อยปะ
อร่อย
ง่ายๆชิวๆอ่ะอันเนี้ย
อันต่อไปเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะพริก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 
แฟนต้า
แฟนต้าน้ำแดงนะ
มันมันคือรสสตรอเบอรี่แม่ต้องกินด้วยสิคะ
ใจแม่จับฉลากด้วยเหรอ
ใช่
ได้แม่กลัวเจอพริกอะงั้นตานี้ของแม่นะคะ
พลิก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 
สตรอเบอรี่ ว้ายใช่จริงๆด้วย พระเจ้ารักแม่ จะแกะทำไม ของแม่ ในที่สุด
ยังไม่ต้องล้างเลย
วิ่ง จะเต็มแวบล้างเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ล้างแม่ ฉันกินด้วยนะ
ไม่ แม่เป็นคนจับฉลากได้
แม่ช่างมันเถอะ
ไม่ใช่ช่างมัน
เดี๋ยวแม่แม่กินได้เลย กินได้เลย
อุ้ยแม่โชคดีอะจับมือ เดี๋ยวแม่จะชิมแล้วบอกให้ว่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวฉันแต่ว่ากินชมพู่ไปสิ
เออได้แล้ว
อะไรอ่ะนี่สตรอเบอรี่นะคะลูกใหญ่ๆโหโชคดีนะที่แม่ลงมาเล่นด้วยเนี่ย
แม่ต้องล้างก่อนไหม
แม่กินเข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวลูกต่อไปเราจะล้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เปรี้ยวเหรอของแม่หวานอ่ะอร่อยอ่ะโชคดีจัง
ตายฉันแล้ว
อืม
ฉันได้แล้วนะคะฮาริโบ
เฮ้ย ฮาริโบอันนี้นะคะเป็นกัมมี่อีกแล้วสีแดงแปรดเลยกินไป
โหฉันอยากได้อันเนี้ยเดี๋ยวแม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ
ถ้าแม่ได้ทำไงอ่ะ
แม่ก็ต้องให้เฌอแตมไง
เป็นไงบ้างเปรี้ยวไหม
ไม่รู้ค่ะ
อืมเราชอบหรือเปล่า ไม่ชอบเราเล่นกันไปกี่อันแล้วอะ
ทำไม่เถอะจับให้เราอีก
เราจะเล่นกันจนกว่าจะเจอพริกค่ะจนกว่าจะมีใครได้พริก
ไม่เอา
เอาตามไอตาแม่
เดี๋ยว
แตงโมแตงโมแตงโม
ตาพริก พริก
เอาเบนซ์ gummy bear นะคะน้องเยลลี่ gummy bear แม่จะกินแต่สีแดง
ยังกินด้วยนะ
อ่ะได้ได้กินเราต้องบอกด้วยดิว่าไหนชอบไหนไม่ชอบ
ได้ยังสีแดงเลยอ่ะ อุ้ยกลิ่น
หอมเนาะ หอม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 นี่
รสชาติมันสีแดงจริงนะคะ
อร่อย แม่ยังไม่ได้ชิมเลยเลยแม่ชิมอันนี้แต่แม่จะบอกว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
ฉันชอบอันนี้มากกว่ากัน อุ้ยแต่ตาฉันละ พริกพริก
อืมอืมแม่ก็ชอบนี้มากกว่าอืมอร่อยจริงๆด้วยอันเนี้ย
แตงโม
แตงโม
แตงโมแม่บอกไม่ต้องล้างเพราะว่าเรากินข้างนอก
กินข้างใน กินข้างในแตงโมแล้วก็งับเลย
แล้วฉันจะไม่กินแบบตรงนี้ฉันจะกินแบบตรงไกลๆเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะง่ำเลยนะคะ
ก็ได้ เอาเลยค่ะ อือหืออร่อยปะ
รสชาติมันแตงโม
เอาเชอแตมก็มันคือแตงโมอะ อร่อยไหมหวานไหม
ไม่รู้
ไม่หั่นไม่อะไรหน่อยเลยเหรองับงี้เลยเหรอแม่ชิมมั้ง
อยากกัดตรงของเฌอแตม แม่ต้องอยากกัดตรงนั้นมันชี้เชื้อ
<laughs> ไม่เป็นไร อืมอร่อยชื่นใจ
จำตายเหมือนกัน
ตาแม่ก็เมื่อกี้ก็เติมจับแตงโมแล้วอะ
อ่ะเธอจับให้แม่
เดี๋ยวไม่เอาแม่จับเอง
พลิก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 
หมูเหรอให้แม่เจอหมูเหรอขวดนม
แม่อยากกินก่อนแล้ว ไม่ให้
เฌอแตมไม่ได้อันนี้ เฌอแตมไม่ได้อันนี้เอาไว้แม่ หยุด งั้นเฌอแตมไปหยิบมา แล้วเรามาแลกกันอ้าวถ้าเกิดเฌอแตมได้พริกแม่จะโดนพริกไม่เอา ไม่เอา
เอาแล้ว
อะไร อะไร เฌอแตมกินพริกไป
ไม่เอาแม่
แล้วทำไมแม่ต้องกินเล่น
แม่บอกว่า
เฌอแตมขี้โกงอ่ะเฌอแตมขี้โกงอ่ะมันจะยังไงเนี่ยมันเละเทะไปหมดแล้วเนี่ยกติกาเละเทะไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เฌอแตมจับได้พริกใช่ไหมงั้นเรากินพริกกันเลย
ฉันก็กินด้วยเพราะฉันจับได้ ฉันกินทุกอย่างเลย
แล้วจะมาให้แม่จับด้วยทำไมเนี่ยฮะเฌอแตมก็จับกินคนเดียวไปเลยโอ้โห อืมเฌอแตม
ขอกิน
โอ้ ไม่ได้หรอก
อ๋อ
เราจะกินกันไหวเหรอกินมันโหดมากเลยอะ
ไม่เอาอ่ะ
สิ่งนี้คือพริกทอดนะคะซึ่งเฌอแตมจับได้
เดี๋ยวก็จะกินเนี่ย
เผ็ดปะ เผ็ดจริงเหรอเผ็ดปะ
เผ็ดสิมันก็พริก
อร่อยปะ กับราดเขียวไหนเผ็ดกว่ากัน ไม่เผ็ดหรอเฌอแตมกินใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวไม่อยากเพิ่งกิน
ทำไมอะกลัวแม่เผ็ดหรอ เฌอแตมเขากินเผ็ดเก่งกว่าแม่นะคะทุกคนโหกินขนาดนี้ยังไม่เผ็ดอีกงั้นคงไม่เผ็ดแล้วมั้ง เลือกยังไงดีอะกลัว
กินนานๆแล้วเผ็ด
<laughs> เผ็ดอย่างเดียวตอนนี้
เผ็ด
แล้วอร่อยไหม
เค็ม
เค็ม
เค็ม จ้า
ทำไมอะ
ต้องกินอันที่แบบไม่มีเม็ดเพราะว่าตรงที่มีเม็ดมันจะเผ็ดสุดเอา
แค่นี้ก็ไม่มี
เอาแล้วก็
เฌอแตมกินอันที่สองเฌอแตมกินใหญ่เลยอะแปลว่าเฌอแตมชอบเหรอ
เนี่ยอันที่ไม่มีพริกไม่เผ็ด
ไม่มีเม็ด อืม
เอา
อืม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 
ตั้งจะร้องไห้แล้ว
มันฉุนเผ็ดแต่ไม่เท่าไหร่แต่มันฉุน คนชอบกินเผ็ดน่าจะชอบอ่ะเอ้า
เอ้า
โอ้เผ็ด เสร็จแล้วสิเนี่ยเพราะว่าเราบอกว่าเราจะจับกันจนกว่าจะเจอพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ challenge จับฉลากกินของสีแดงนะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ